สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ วันเด็ก ไม่ได้พาเที่ยวไปเด็กไหนไม่ได้พาเด็กไปเที่ยวไหนนะครับ เด็กยังไม่ตื่นที่ แล้วก็ไม่น่าจะพาไปเที่ยวด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ค่ายกันเยอะอยู่บ้านดีว่าครับ ก็วันนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ว่าจะมาเช็คเชื้อ นกกรงหัวจุกนะครับวันก่อนที่เขา เพิ่งไข่ไป นี่วันนี้ก็ครบ6 วันแล้วนะครับลองเอามาเช็คเชื้อเลย ถ้าว่าเขามีเชื้อก็ได้เอาไปให้เขาฝักต่อนะครับ แต่ถ้าว่า เช็คเร็วๆไม่มีเชื้อก็ เอาทิ้งเลยนะครับ ลวงทิ้งเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้เขาได้ไข่ชุดไม่ต่อไปนะครับ ก็สักเดียว ผมจะใช้ นี่ครับเป็นไฟนะครับไฟฉาย อันเล็กๆนะครับไว้ซ่องไข่ไว้ซ่องเชื้อ ซึ่งพี่ๆทุกคนเขาก็ทำเป็นกันหมดเลยครับแต่ว่าผมแค่อยากจะมาทำคลิปให้เล่นๆกันเฉยๆนะ เพื่อว่า คนไหนที่ยังไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเขาก็จะได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้รังคูนี่เขาไข่มา3หน่วยนะแต่ว่าขึ้นไปเลยก็เดี๋ยวเลือดส่งหน้าว่า ไอ้ใบสุดท้ายเนี่ยหน้าว่าจะไม่สมบูรณ์ถึงเขาจิกทิ้งไป เป็นแม่มือไม่ด้วยนะครับเป็นไข่ครั้งแรก ก็เลื่อนมาส่งหน่วยนี้ หน่วยนี้นี่ยาวเลยนะครับหน่วยนี้สั้น จากที่คน แก่ๆหรือว่าเซียนรุ่นปีๆเขาพูดกันมานะครับไม่ว่าจะเป็น ไข่ไก่ไข่นกอะไรนะครับที่เขาพูดกันมาก็ไม่รู้จริงหรือ ยัง ไม่รู้จริงหรือเท็จหรือว่าพิสูจน์ได้ไหมไม่รู้นะครับเขาว่าไข่ยาวๆนี่จะเป็นตัวผู้ถึงไข่สั้นๆนี่จะเป็นตัวเมียนะ อันนี้ก็มา <laughs> แชร์ประสบการณ์ที่เคยได้ยินมานะครับ แต่นั้นก็เรื่องของเขานะ เรามาลุ้นแค่เชื่อว่าจะมีเชื้อไหม จะผู้จะเมียก็ ช่างมันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ มันเพื่อปิดไฟ เพื่อให้มันมืดแล้วก็ได้เห็นแบบชัดๆนะครับว่า ในไข่เนี่ย มันมีเชื้อเดินหรือเชื้อไม่เดินนะครับถ้าว่า แสงรอบนอกมันเยอะเนี่ยบางทีไฟฉายนี่เราแสงอาจจะไม่พอมันก็พอเลยครับแต่ว่าเผื่อว่าให้ ผีได้เห็นกันแบบชัดๆนะ บางทีส่องลงไปเนี่ยมันก็เห็นชัดเลย เนี่ย มันก็เห็นอะไรครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองปิดไฟเลยว่า โอเคนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมมา โอเคนะครับก็มือประมาณนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวมาส่องกันเลย เดี๋ยวผมซูมกล้องนิดนึง ไม่รู้ว่าจะชัดไหม มาเลยกันเลยครับใบเล็ก ในกล้องเห็นไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมลองเย็บขึ้นมาเลยนะ นี่ ทำเพื่อให้มันเห็น นี่ครับเห็นแล้ว นี่ครับเห็นแล้วนะ ไม่มีเชื้อนะครับ มันเป็นสีเหลืองไปเลยนะเป็นสีเหลืองใสๆ ทำเพื่อให้เห็นง่ายๆ ไม่มีเชื้อทั้งสองใบนะ นั่นนะครับไข่แดงลอยมงแมงมงแมงอยู่ ก็ถ้าว่าประมาณ6 วันเนี่ย นี่ ไส้เลยครับไส้ไม่มีเชื้อ นั่นนะครับไข่แดง ลอยไปมาอยู่ แล้วก็ไข่ก็ไส้นะครับ นี่คือแสดงว่าไม่มีเชื้อนะครับ ใบนี้ก็ไม่มีเชื้อ นั่นไข่แดงมุ่นตามอยู่เห็นไหม ไม่มีเชื้อนะครับทั้งสองใบ ก็ลวงทิ้งเลยเพื่อจะเร่งรอบให้แม่นกมันได้ไข่เร็วขึ้น เนี่ยเรื่องเลยครับ เห็นไหม เห็นไหม เรื่อง ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้ เนียนไหมไม่มีเชื้อนะครับ ก็ทิ้งนะครับไข่นี่ใช้ไม่ได้นะครับไม่มีเชื้อก็ไม่ถือจะเอาไว้ทำอะไร โอเคนะครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณนี้วิธีการเช็คเชื้อ ซึ่งถ้าว่า ไม่มีเชื้อนี่เราก็จะเอาทิ้งเลย แต่ถ้ามีเชื้อนี่เราก็จะเอาไปใส่ให้เขาฝักต่อนะครับ โอเคนะครับก็รอชุดไม่ ก็น่าถ้าว่านก พ่อแม่พันธุ์สมบูรณ์เนี่ยก็น่าจะไม่เกินอาทิตย์นะครับเขาก็จะเริ่มไข่กันไม่แล้ว โอเคนะครับสวัสดีครับ